เป็ดไม่ฉายแสงเลยฉันยังไม่ได้ยินเสียงเป็ดเลยจริงๆเลยเนี่ย
เสีย
เนี่ยได้ยินแล้วล่ะ <laughs> ตัวเอ๋ย เฮ้ย ให้ตายเถอะ เดี๋ยวฉันละไกเบื่อ quest ดีจริงๆเลย
อันนี้พี่เจน
บัดเดย์
เคยเห็นมายากลไหม
อีกแล้วเหรอ <laughs> พี่ไม่อยากดูมายากลแล้ว อีกแล้วอ่ะน้อง เฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
นะพี่เจนเจอกันอีกแล้ว
อย่าเข้ามา
<laughs> อย่ายิงอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ไอ้พี่เจนน่ากลัวอะไร เป็นอีกเป็น innocent
พี่ว่าน้องน่ากลัวกว่าพี่
จะฆ่าผม
อยู่เฉยๆอยู่อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
พี่ไหนจะฆ่าผม
อย่าเข้ามาน้องน่ากลัวพี่
อะไรเนี่ยพี่ เจนเนี่ยจะฆ่าผม
น้องน่ากลัวพี่อย่าเข้ามาน้องน่ากลัวพี่
ใช่ไหม ในอันโน้นไม่ใจเลยอ่ะ
เออ
น้องอยู่กับพี่เจนตลอดไป
เออใช่ไหมอยู่ไปเลยเออ
อืมแล้วถ้าเกิดน้องเป็นน้องฆ่าเป็นนางเดี๋ยวพี่อะไรที่จะเป็นที่จะฆ่าน้อง
เออ เออ ใช่พี่จะฆ่าน้องใช่พี่จะฆ่าน้อง
ใช่ไหมพี่นัท
อืม
เองเออ
ระแวงทั้งคู่อะ
เนี่ยจะเจเขาเคลียร์นะน้องตามพี่เจ
เออ
น้อง
ตั้งแต่ต้นเกมเลย
ใช่ไหม
น้องก็เรียนมาหลายรอบแล้วน้อง
น้องน้องเนี่ยน้องมัน
เยี่ยมอะไรกันอยู่
พี่บอกเลยนะ
น้องได้โชว์มายากลนี่
ถ้าพี่มีปืนพี่จะกระซวกน้องให้เฮ้ย บอก
เดี๋ยวนะกูผิดหรืออะไร
เนี่ยเห็นไหม
ไม่เช็คก็มีคนอยู่ไหม
เออ
เนี่ยไงไม่อยู่แล้วหนึ่งเนี่ย
หรือ
แต่คนหนึ่ง
ว่าคนและ
เออเนี่ย
อานนท์หรือเปล่าหรือตอนนัทเพราะว่าเราอยู่กับพี่เจมาพี่เจเคลียร์พี่เจเคลียร์
ใช่ อยู่ ใช่
เออ
พี่อยู่น้องเมื่อกี้
อยู่ในห้องโหวตเลยมีคนไปโหวตเองกับมือ
ใช่ไหม
อยู่กันสามคนอะเมื่อกี้
ไม่พี่นัทก็พี่ตานนท์ตอนนัทตานาไม่ได้ตานัทอยู่เจอที่ไหนอ่ะเออไม่ได้ดีกว่าเพราะว่าเรากดนี่มาเลยไป
เขาก็
โอเคได้ยินละ
ฮะ
ได้ยินสมใจละ
อะไรนะพี่หนุ่มว่าไงนะ
ได้ยินสมใจละ
ยังไงอ่ะ
เวสตีหนูอยู่
ไหนพูดไหนสินนท์เร็ว
เจอ
นายใช่ไหม
ตานนท์เหรอ
เวสตีหนูอยู่นะ
โอเคชัดเจนละ เคลียร์นะ
อยากได้โดโด้มากเลยถ้าหากจะโดนโหวตออกแล้วเนี่ย
เออจะไปละ
โหวตเอฟออกได้ยังไง
ยังไง
พี่ skip พี่ไม่รู้อยู่กับใครพี่ไม่มีข้อมูลเลย
เออ
เอา มีคนโหวตน้องเฉยเลย
เนาะ
สังงั้น
เออใครก็ทำร้ายกันอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
อย่านะใครโหวตยิงจริงนะ
เออเฮ้ยเขามีปืนมา
โหวตจริงนะ
ปืนแต่ปืนกระบอกไหนเนี่ย
เดี๋ยวเนี่ย
ให้ข่าวเสียงนนท์กู
อะไรล่ะต้องระวังมันละใช่ไหมนนท์
ใครตายคนแรกอ่ะ
หวาดเสียวจริงๆเลยว่าเล่นอะไรกันเนี่ยโอ้
เมื่อกี้ใครตายนะ
เหรอ quest อยู่ไหนเป็นนึงเปิดแผนที่ก่อน อ้าวมาผิดทางแป๊บนึงนนท์ไปด้วย อ้าวตานัทเอ้ยตานัทเอ๊ะตานัทในโอเคใช่ไหมตานัท อ่ะ
อืม
อืม
ยังไง
โอ้ย
ทำไมจะจนไอ้สัน
จม
พี่เจ พี่เจไม่ได้ฆ่าพี่เจฆ่าแต่ต้องบีบใช่ไหม
ฉันฆ่าตานัทได้แหละ
เฮ้ย
เปล่าพี่โดน
เชื่อใจ
เปล่าเออ
กิน
ผมโดนกิน
อ๋อ อ๋อแล้วก็เจมัน
เออ
ปลื้มไม่อยากคนจริง
ที่
เขาถามว่าแบบ
มันป้วนเปี้ยนน่าสงสัยมากไอ้หมอเนี่ย
มีมายากลไหมก็เลยโชว์มายากลให้ดู
มายากลหนอ หน่อย
พี่เจมันคือแบบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะพี่ฆ่าเอง ลูกกระทุง
ฆ่าได้ไง พี่ฆ่ากระทุงตอนท้ายได้ไง <laughs> วีรบุรุษ
อ๋ออ๋อ
กำลังจะเดินกลับไปกินเลยไหม
เออ โอ้ยมือขอโทษมือมันลั่น
เกิด
อืม โอเคเป็นคนดีสักทีหนึ่งไปเลย เปิดก๊อกใช่ไหมโอเคเราก็ต้องรออ่างน้ำเต็มใช่ไหม quest เนี่ยจำได้อยู่ เราค่อยกลับมาใช่ไหม โอ้โหต้องเดินอ้อมโลกว่ะ หวัดเดหวัดเด
พี่เจดูมายากลเปล่าดู
อีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ดูไว้
เปล่าดูเปล่า
<laughs> ไม่ดู อ้าว โอเคสองคนนี้เป็นคนดีอ่าฮะ
ฮะ โอเคชัดเจน มันยิงกันเอง
เฮ้ยนายเป็นไรเนี่ยตานัท
เราอีกแล้วอ่ะ อืม
อยู่ห่างก่อนจะไม่ไว้ใจได้นายเป็นไรเนี่ย
เราต้อง เราไม่ต้องโหวตใช่ไหมถ้าเกิดมันยิงกันเองนะ
เออ เออเอ้ยใช่ไหมตานัทรู้แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมเนี่ย
เออ
อะไรอ่ะ ตานัท ทำภารกิจให้เสร็จจะฆ่ากระทุง
ฮะ
กระทุงอ่ะ
อืม
สงสัยใครสงสัยใครกระทุง โอเค นะฮะ
รอค่าเรียบร้อยเลย
ไม่มีแผนนี่ไม่ได้คุยกันไว้ ไม่วันนี้คุยกันไว้
คือยังไงฉันก็แพ้นี่หว่าเนี่ยคือเราฆ่าตานัทปุ๊บไอ้นั่นมันก็ชนะอยู่ดีนี่หว่า
เนี่ยอะไรกันกูทำแค่นี้กูจริงเมื่อกี้พี่เจเดินมาแล้ว เออเห็น reaction ตอนนั้นที่เห็นพี่เจตอนนั้นคือยืนนิ่งเลยอ่ะคุยอะไรกัน
เออ
ฉันนี้รอแล้วมันขยับมาดีส่วนแล้ว <laughs> รออยู่
เออ
ชักปืนรอไอ้ชักมีดรอไว้ข้างหลังแล้ว
ดู เนี่ยคือดูมองเชิงกันอยู่เว้ยแต่น้องบีก็วิ่งไปจากเลยปุ๊บเขี่ยเข้าไปเลย
เออมาปุ๊บ เออใช่ไหม ชิบหายแล้ว <laughs> ไอ้ใครวิพิรุธเนี่ยนะต้องโดนนั่นแหละ มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ดูมายากลเปล่า
น้องอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ดู
ดูมายากลน้องเหรอ
ไม่ดูไม่ดูอย่ามาใกล้
ดูมายากลไหม
ไม่เอา น้องโลอะไรเดี๋ยน้องโลอะไรเดี๋ย น้องโลอะไรเนาะ
มีมายากลโชว์ให้ดู
ไม่ดูน้องน้องยังวิ่งมาพี่ยิงสวนนะน้อง เออ ปึ๊บ
อุ้ยพี่นัทวับ
เฮ้ยเจอ
โอเค
อยู่ใน
พี่ซื้อใจน้องละพี่ซื้อใจน้องละพี่ซื้อ
มายากลไหม มายากลเปล่า
อืม
ใจน้องละโอเค
แต่มัน ไอ้ นนนยังอยู่
เรียกกูแล้วเหรอ ไม่รู้
เฮ้ยถ้าตานัดพูดเนี่ยแปลว่ามันอาจจะเป็นตัวดีไป อาจจะนะ <laughs> เอ้าน้อง
น้องเดิน
น้องว่าไงน้อง
โอเค
น้องมือลั่นเปล่า
อ้าว
น้องเดินมาเจอพอดี
น้อง
เราอยู่กันสี่คนอ้าว
น้องว่าไงน้อง
โอเค ชัดเจน
ทำไมคนตายคนแรกคนเดียวเดี๋ยววะ
หา
น่าสงสาร
คนแรกคนเดิม
นนมีอยู่คนเดียวอ่ะ
น้องน้องเป็นอะไรอะน้อง พี่ให้โอกาสน้องตอบ
น้องเป็นเซเลบ
น้องเป็นเซเลบเหรอ อ่ะในกลุ่มเรา
โหวตเลย
เอ๊ะ
น้องเป็น
เอ้าโหวตเลยเหรอจัดไปอ่ะพี่หูเบา
แต่ว่าพี่ เจมส์กับนัทกับผมอยู่ด้วยกันสามคนจะเหลือสองคนผู้ต้องสงสัย
เอ อ ใช่ใครไม่ใช่เดี๋ยว
ไม่มีนนท์อยู่
พี่บอกเลยนะค่ะ
ไม่
ตอนนี้เป็นเซเลบเหรอ
ไม่ก็
ใครไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะยิงอีกตัวที่เหลือให้ไม่เป็นไร
ไม่ก็ นนท์นั่นแหละ
เออไม่ใช่เดี๋ยวพี่ยิงอีกตัวที่เหลือให้เออเซเลบใช่ไหมเออไม่เป็นไร
ตอนนี้เป็นเซเลบเหรอ บอกเลยว่าเราเป็นเซเลบมาสาม
โอ้
เฮ้ย
รอบแล้วเนี่ย
โหวตเท่ากันเอาไม่เท่ากัน
เออ ไม่ใช่เดี๋ยวพี่ไปยิงให้น้องไม่ต้องกลัวนะ
น้องอีท
ตอบก็
เกมไวไปเดี๋ยว อ้าวว่ะเกมไวว่ะ
เรียบร้อย
อย่ามั่วอย่ามั่วโล
เออ
เซเลบอยู่นี่
ตอนแรกบอกว่าทำ quest
เออเอาเฟสใช่แล้ว
ก็ quest อะไรครับเขียนแผนที่ฮะ ตรงนี้มันต้องมี quest เขียนแผนที่นี่หว่า
เออไปฆ่าคนไงเออเรียบร้อ
อ๋ออ๋อเคยฟอร์มไงเคยฟอร์มไง
ย เออ ปิดปากนี่ว่ามันปิดปากนี่ว่าเดี๋ยว
โอ้ กด
ไอที่ เขียน dot นั่นน่ะมันเป็นฆาตกรแน่นอน
แล้วน้องถามหน่อยเดี๋ยวน้องมือลั่นเหรอ
เออ
report อะสัมภาษณ์หน่อยน้องมือลั่นนะ
น้อง
กำลังหืออยู่เลยโดนกินไปละ
อ๋อกินอ๋อ
ใช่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 
พลังที่ยิ่งใหญ่อีกแล้ว มีปืนทุกรอบเลยเว้ย เอาไอเด้ใช่เว้ย ใช่ใช่ฉันตัดลงเหนื่อยแน่นอน ว่าไปน้องน้องเป็นอะไร
เออเหรอ น้องไม่บอกพี่เจในพี่เจนั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอยู่ห่างๆอยู่ห่างๆเออน้องอยู่กับพี่ก่อนน้องอยู่กับพี่ก่อนน้อง
เออเออยังไงยังไงยังไง
จะโชว์อะไรก็โชว์อ่ะจะโชว์อะไรก็โชว์อ่ะ
อยู่กับพี่ก่อน โชว์โชว์
กลัวนกพิราบเหรอครับ
เอ้ยมี
ปื้ม
เออมีพิราบด้วยนะ
ปื้มมายากล
มันมีพิราบด้วยนะ อ้าว
เกมไว
มาย
เดี๋ยว
มายากล
กำลังกดเป็นโนเล่น
ทำไมจู่ๆ
ปื้ม
นนท์
ตาย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ตายด้วยอะไรเนี่ย
เออ
อ่ะน้องเดี๋ยวนะปื้ม
ใคร ใครเป็นสารเตี้ยยิงปะเนี่ย
เออ
เราไม่อันน้องบอกแหละน้องเป็นนายอำเภอ
หรือว่าใครเป็น
น้องเป็นนายอำเภออะ
แล้วน้องยิง
อือฮึ
ปื้มเสร็จแล้วปื้มจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับเราแล้วมีอีกคนหายคนหนึ่ง
เออ
น้องอ๋อน้องยิงใช่ไหม
ใช่ปะมีคน
ก็พี่ไงน้อง
น้องยิงน้องยิง
เป็นนายอำเภอยิงปื้มทำไมไม่จบอ่ะมันก็เป็นแค่อีแรงป่ะอีกคนหนึ่งอ่ะ
เออ
เออ
ใช่
กระทุงมันไม่มีนี่หว่า
เอางั้น
แล้วใครไปดีแรงไงยังไม่รู้เลย
สคริปต์ไปก่อนแล้วกันไม่รู้
อีแรงมันกินศพไม่ได้แล้วนี่มันทำอะไรไม่ได้แล้วนะ
แต่แล้วรอบนี้มีอะไรบ้างมีแรงมีอะไรนะ
เออใช่ไหม
ใครอีกคนหนึ่งอ่ะ
ใช่เปล่าอี
กำลังจะทำ quest อยู่เลย
ใช่เปล่า ใช่เปล่า ทำไม
เออใช่ฆาตกร
ทำไมเหลืออีแรงมัน
แล้วบอก
กินเอง
ไม่จบอ่ะ
น้องทำไมอ่ะก็บอกแล้วว่าเป็นนายอำเภอบอกน้องทำไมอ่ะ
หรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ย
ให้น้อง
ฆาตกร
อ่า
ยิงปืน น้องอุตส่าห์แต่
ฆาตกรกินเองไง
น้องไม่ไปยิงโลกลางอื่นบ้างอาจจะไปยิงกระทุงก็ได้เอ้ยมันอาจไม่มีกระทุงเนาะน้องยิงตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้
เจมส์ ไม่รู้ก็ยิงปื้ม
อย่า
ก็ไม่รู้
น้องของจริงได้ไหมน้องอย่ายิงพี่นะพี่สารเตี้ย
จริงเหรอ
เออ
แน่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 อีก7 วิเนี่ย <laughs> ไม่กลนะ
อย่าคนแม่ตายคู่ไหมล่ะตายคู่ไหมล่ะเออ
น้องไม่ยินหรอก ใส่ครูไปละ
เออประเด็นพี่ยังไม่ทำ quest เลย
อย่าให้เตอร์สาก็ยิงแค่นั้นแหละ
quest พี่อยู่สตูดิโอหมดเลยไปด้วยกันไหมล่ะ
น้องก็อยู่เนี่ยเอ้ยมีตานนท์อยู่ด้วย
ตอนนท์ไม่น่าใช่อ่ะ
เป็นนายอำเภอแล้วมายิงแล้วไม่จบอ่ะ
น่าจะไปยิงโลกลางมั้ง
อืมก็น้องเป็น
อาจจะไปยิงอีแรงนั่นแหละเพราะว่าที่เหลืออยู่น่าจะเป็นเป็ด
ใช่ โล โลกลาง
น่าจะเป็นโลกลาง
ไม่โลกลางแล้วอีแรงเหรองั้นต้องเคลียร์ quest ให้จบเหรองั้นเสียเวลามากเลยนะ
ไปรีบเคลียร์ quest เลย
เรียนอยู่ไหนอ่ะ
ทำ
มีตาเอิร์ธใช่ปะที่หายกับนกหวีดไอ้ตาเอิร์ธไปแล้วดีกว่า
โอเค
หรือยังไม่ไป
อันนี้ลดเสียงเนาะ ตู้เดียวโอ้ มุ่งหน้าว่ะ
เก๊แค้นเรา
อืม
<laughs>
เออ
เก๊แค้น
อ๋อนกพิราบ
โลกลางจริงอ๋อพี่ลาบ
ยังไงยังไง
และถูก
แล้วคือยิง
นะเป็นนกพิราบพอดีถูกนะ
เออแม่นเลย
เออ เออแล้วคือตายแล้วหวีดมาพอดีน้องก็ยิงเลยอ่ะ
เออเนี่ย
กะว่าจะกินอีกคนนึงเพราะว่าเออ
น้องหวีด
เออ
ก่อนหน้านี้ยิงไปแล้วหนึ่งนัดใช่ปะยิงไม่ได้อีกแล้วใช่ปะ
อะไรอ่ะ
ว่ามันยิงได้
ใช่ยิงไม่ได้แล้วนี่
ยิงได้ติดคูลดาวน์เฉย
อ๋อเออ
ใน
อ๋อติดคูลดาวน์
ถ้าเป็น
อำเภอ
เฉยๆเหรอ
นายอำเภอยิงได้อีกรอบหนึ่ง
ในอำเภอยิงได้ ใช่คือตอนนี้เห็นคือแบบวินน้องหวีดคือว่าฆ่าไปเจอกับน้องยิงเลยอ่ะ
อ๋อ
ไอที่นัดเดียวอ่ะมันเป็นสันเตี้ย
ผมเออ ผมก็กะว่าฆ่าอีกคนนึงแล้วอีกคนนึงจะฆ่าผมไม่ได้งี้ไง
อ๋อในค่าสันเตี้ยแต่ในอำเภอยืนอยู่ข้างหลังไงเออ
ก็นึกว่า นึกว่ามันยิงได้นัดเดียว
ไปพี่ลาบ อ๋อ เอ้ย ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งอีกแล้ว เฮ้ย quest นี้อะไรอ่ะอ๋ออีแท็บแท็บ แท็บ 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 โอเค อืม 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 ฉันจะโน้ตนายไว้นะ เฮ้ยเฮ้ยตานกหวีดเป็ดตานกหวีดเป็ด
เดี๋ยวนะ
โอ้
เดี๋ยวนะ นะ
เดี๋ยวนะ
น้อง
ฉันบอกไม่ทัน
มันยังไม่จบ
น้อง
ตาย
เหรอ
ตายตายตายสอง
ไม่น้องอ่ะน้องน้องบอกน้องเป็นสารเตี้ย น้องเป็นสารเตี้ย น้องเห็น ตาปื้มฆ่าพี่เจนแล้วน้องก็ยิงตาปื้มเลย เห็นไหมนี่แม่เห็นเมื่อกี้
อ่าฮะ
แล้วทีนี้
เอาพิล่า
ใช่
นายปื้มเป็นใครปื้มเป็นนายอำเภอเหรอ
เอาอีกแล้ว เลยคือเปิ้ลมึงเล่นมุกอะไรวะมายากลอีกแล้วมึง
เรียบร้อยดองว่าแล้ว
มันแสดงว่าปื้มเป็นนายอำเภอแล้วยิงคนถูกยิงโดนตัวกลางใช่ปะ นี่มันก็เหลือตัว เออเขาเรียกอะไร
เหลือเป็ดอะไร
ตัวอยู่ตรงข้ามเราอีกตัวหนึ่ง
หรือว่าฆาตกรฆ่าแล้วโหวตเอง
เหลือเป็ดแหละ
แล้วรีพอร์ต
ผมว่าเป็นคนโหวต ผมว่าเป็นคนโหวต
แต่น้องเป็นคนฆ่าที่ตาปื้มเพราะว่าน้องเป็นสารเตี้ยเพราะว่าเห็น
เออ
เอางี้โหวตกันคนละสองคนเลย
ปื้มมันฆ่าพี่เจน
โหวตคนละคนเลยระหว่างผมกับน้อง
และดูน้องไม่น่าไว้ใจ
โอ้
โหวตกันเลยโหวตกันเลยสองคนแล้วก็ลองดู
ยอุตส่าห์รู้
แต่น้องหมดข้ามแล้วหมดน้องหมดข้ามใช่ปะ
ทำไมฉัน
โหวตตรงข้ามเลยเออโหวตตรงข้ามเลยลองดู
ไม่ใช่โบส เออทำไมฉันไม่เป็นคนดีแล้วจะสอยตานก
เออเลือกเลย แล้วให้สองคนนั้น
เลือกใคร
หวีดไปแล้ว
ตัดสินว่าเลือกใคร
เลือกใครดี คุณนนท์ครับเลือกใครดี
เออเอาเลย
น้องเป็นสารเตี้ย
เฮ้ย
น้องเป็นสารเตี้ย
พี่ฟังใครเนี่ย
เออ
อะไรนะ
อืม
มาวัดใจเอาไป
โอ้ยเดี๋ยวได้บางคน
ตัดใจกันไปเลย
แต่น้องหมดข้ามนะ
มันชัดมากเลยอ่ะ
โหวตฝั่งตรงข้ามไง
น่ายิงมากเลยเสียดายไม่มีปืน
เท่ากันนี่ไม่ไม่ ไม่นายมีเหตุตาย
ไม่ไม่เท่า
มันเท่าเพราะว่า
เหรอ
มีคนโหวตน้องสองเข้า
โอ้
โอ้ย คือเราเมื่อกี้เราตะโกนไม่ทันน่ะเราบอกเฮ้ยตานกหวีดเป็นเป็ดไม่ทันอ่ะเนี่ยโอ้ ไม่มีใครได้ยิน เสร็จกัน
ปืนปืนมันลั่นไปหน่อยมันโดนยิงกลับเลย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันถูกก็แหละนายเบอร์ถือว่าทำถูกก็แหละเออถือว่ายิงแม่นแหละ
โอ้เนี่ยไม่หนุกเลยครับ
เนี่ย เขาไปทำ quest คมไฟชัดมากรู้สาววิ่งไปประกาศแต่ไม่มีใครรู้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดับไฟต่อ
โยนโยนปิด
เออเอ้ย โอเคว่าไงต่อ
โอเคใครโหวต
นักต่อรองเล่น
เออใคร
ใครสั่น
ตานนท์
ใครสั่นกระดิ่ง
คุณนนท์สั่นกระดิ่ง
อ่าตอนนั้นว่ามา
มีอะไรหรอ
มีอะไร
เมื่อกี้ยังไงเนี่ยใครผิดกันแน่ สารเตี้ยหรือยัง
อ๋อ
สารเตี้ยไม่ได้
น้องน้องเป็นสารเตี้ย น้องยิงปื้ม
นนนี่เราเร่งเสียงสุดเลยนะ
แต่ปื้มไม่รู้อ่ะแต่ปื้มยิงปื้มเป็นคนฆ่าจาจีหรือว่า
ก็ จะเล่นมุกเดิมก็ได้
นนเร่งเสียงสุดแล้วนนดัง
จะเล่นมุกเดิมก็ได้
อัน
แค่นั้นนะ
ในอำเภอเหรอใช่แล้วว่า
จะติ๊ก เออ
ถ้าเกิดหรือตานัด นัดเป็น
เล่นมุกเดิมก็ได้ไม่เป็นไร
คุยกันเองเหรอ
อัตตา
อ่า
เออ
ถ้าเกิดว่าปื้มเป็นนายอำเภอน้องถือว่าปื้มยิงถูกคนนะเพราะว่าปื้มยิงตาเจแล้วตาปื้มไม่ตายเองเข้าใจปะ ยังไงอะแล้วบทอะไรกันอ่ะ
หรือนกพิราบเหรอ
ก็พี่เล่น
เออมีลาบเหรอ
เล่นมุกเดิม
นึงพิราบยังไม่ได้แปะใครเลย
ไม่ถ้าเกิดตอนนข้องใจตรงไหนก็เลือกเลย
อืม
ข้องใจจัดเลยต้องนัวแล้ว
แต่น้องบอกเดียวคือน้องเป็นสารเตี้ยแล้วน้องยิงปื้มไปแค่นั้นเอง
แยก
ถ้าเกิดว่าปื้มมาเป็นนายอำเภอถือว่าปื้มลงจิต
จังหวะเมื่อกี้ มีแค่ผมกับน้องสองคนเลือกไว้เออ
ชิดสมบัติด้วย
นักต่อรองเล่นยังไงกัน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเลยวะ
อ้าวเอาแล้ว
ว่ายังไง
เอาคนละทิศคนละทาง
อย่างเชิงกันแล้ว
ต่อรองเหรอ ต่อฮะ อันตาโนไม่ต่อรองเหรอ
อย่างเชิงกันแล้วจังหวะนี้
เอาโห คนละทิศคนละทางเอา
จะ
แล้ว
ยังไงเนาะ
จะจบยังไงเนาะมาถ่ายกันไหมจบไง เราว่าเป็ดชนะว่ะ
หาแป๊บ
เราว่าเป็ดชนะแน่เลยเดี๋ยวจบแล้ว คนดีมันต้องทำ quest แล้ว เอ็งไม่มีปืนกันแล้ว <laughs> เอ็งไม่ต้องรีบทำ quest ไอ้ว่องเลยตอนเนี้ย รอดยากอ่ะนี่ฮะตานกหวีดคันนี้ตานกหวีดกำลังลงทางล่างนะครับนะฮะกำลังมาที่ กำลังพิจารณานะ
ทำ quest แป๊บ
เดินขึ้นไปเพื่อหาเหยื่อนะน่าจะรอ cooldown อยู่สักครู่นะตอนนี้ขึ้นไปหาเหยื่อแล้วโอ้แม่สาวน้อยตานกหวีดเดินเลยจับจ้องปุ๊บปาดสักหนึ่งแผลเดินต่อครับนะเดินต่อไปนะตานกหวีดลงล่างนะ หายไปไหนละ
ยังไงนะ จะฆ่ากันตอนไหนนะ
แปลงร่างแล้ว ยังไง รอกลับร่างใช่ไหม รอกลับร่างใช่ไหม
ยังไงเนาะ
เรียบกลับร่างก็ตึงหน้าเรียบร้อย เรียบร้อย
แต่นัดโดน
กระดิ่ง
เรียบร้อยไม่พูดไม่จา
กระดิ่งเลยเปล่าไม่
เออนั่นงั้นแสดงว่าปื้มยิงถูกคนนี่ดีใช่ไหม
ถูกยิงถูก
ทำไมพอทำหน้าที่ถูกต้องแล้วคนก็ยิง
ใช่
น้อง
ก็ไม่รู้แล้วก็เห็นไงคือแบบ
เนี่ย
ปะ
ไม่ถามก่อนเลยยิงอ่ะ
ปะปอมสี
เขายิงนกพิราบเขายิงถูกแล้ว
ปอมสีเป็นคุณนนท์ถ้าพูดนี่รู้เลย
ต้องไม่พูดเรานี่เป็นตัวละครที่เราเล่นไม่ได้แล้วอย่าได้ด้วยเนี่ย
ก็เลยต้องพูดไม่ได้
นี่แค่เสียงตุ๊ก
คุณนัทถามก็เลย
แต่ดูเคสส่วนใหญ่
เสียงตุ๊กแกรอดออกมาฉันก็แทงก็แตกแล้วเนี่ย
ก็เงียบ
เนี่ยยังไม่ทันพูดเลยเลยอ่ะโดนยิงกูโดนยิงก่อนเลยพูดเลย
ไปมา
น้องมือไวขอโทษด้วยคนมือไวได้ไหมคือเห็นเนี่ยตาเพิ่ม
ไปตาท้ายไป
ยิงแล้วเราก็ยิงเลยอ่ะ เออ
ตาท้าย
ให้น้องอยู่ไหนวะ
เราก็ใจร้อนเกิน
เออมันอยู่ใกล้คนนั้นแล้วมันจะก๊อปสีได้ก่อน พอก๊อปสีเสร็จค่อยกินค่อยเปลี่ยนสีได้อีกที่
เออใช่ไหมล่ะ
อืม
อะไรก็ได้เราไม่อยากได้ตัวเนี้ยพูดเลย
อ๋อ
มันก็โกง
เออ
ภาพกิน
ใช้ได้อยู่นะ
โกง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 
ฆาตกรมันก็โกงใช้ได้
ไม่คือบางที ตอนนนท์แกชอบเงียบเลยไม่รู้ไง
เนียนเลยก๊อปทุกคนด้วยนะเรื่อง
เออ
เงียบไปส่วนใหญ่พูดอยู่คนเดียว
ก๊อปทุกคนด้วยนะเออ เข้าใจก๊อปด้วยนะ โอ้โหเหมือนไม่มีโลเนี่ยเอามาเชื่อไว้ฉันซะดีกว่าใช่ไหม เออ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง โอเคฮะเราจะ stealth mode ครับ เจอใครไหมเจอใครไหมเจอใครไหม โอเคไม่มีเฮ้ยมี
แต่ดูไม่น่าไว้ใจสีม่วง
วิ่ง
ดูชวนดูมายากลอะไร
มันก็ชวนดูทุกรอบมาแหละ
เปล่า
มันก็
ใช่ใช่อ้าวลืม
ชวนดูของมันทุกรอบโอ้รอดละ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอดละระวังพิราบนะระวังพิราบนะ
ตรงพีร่าที่ชนะเลยนะเนี่ย
เออสีม่วงชวน
ระวังพิราบนะระวังพิราบนะเดี๋ยวจะไม่ให้ใครแตะตัว น้องอยู่ห่างพี่จะทำงานเออ รีบ
หายไปไหนแล้ว
ทำงานเออนั่นแหละ โอ้โหเคโคตรไกลเลย โอเคทางนี้ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
เฮ้ยมายากลมึงเล่นกันยังไง
อย่า
มี
โอ้โหมันก็วนกันอยู่ตรงนี้นะ
อยากเห็นไหม
มายากลแล้วเหรอ
หัวที่เป็น
เออ อย่ามาใกล้ตัวฉันจะมาใกล้ตัวฉัน เดี๋ยวค่อยกลับมาทำก็ได้ <laughs> ไปทางนู้นโอเค โหต้องเดินอ้อม ขึ้นไป ขึ้นไป นี่อยู่ตรงไหนวะอยู่นี่
เจนเจอกันอีกแล้ว
เออเราไปกันไม่ไกลหรอกแถวนี้แหละ เอออย่ามาใกล้ตัวฉัน โอเคถือว่าเราต้องไปล้างพิราบแล้ว อันตรายไปแล้ว อุ้ย อ้าว กดไม่ทันเหรอเนี่ย
อ้าว
เอาอีกแล้ว
แล้วทำอะไรกันไม่รู้
มายิงผมทำไมเนี่ย ยิงผมเฉยเลย
คือแบบพอแบบพี่เจมส์
เอา ก็เห็นค่าน้องได้ค่ายิงไปเลย
เอาละ
ไม่พอคือพี่เจมส์
แม่
เออเฮ้ยผมฆ่าอะไรผมยังไม่ได้ฆ่าเลยยิง
พอพี่เจมส์หายอ่ะก็เลย ไม่คือคิดว่าพี่เจมส์คือเวลาพี่มาพอดีอ่ะ
เอาแล้วใครฆ่า
มันไม่น่าเอามัน
ก็เลยแบบ
ไม่น่าเอาปืนมาอยู่เด็กจริงๆนะ
อ๋อ อ๋อตานนท์แปลร่างเหรอตานนท์แปลเป็น
พี่ ตอนไปล่าง
น้องวีเหรอ
ไม่เป็นเป็ดจะไม่แปลงร่างเลยเก็บร่างไว้ยังไม่แปลงเลย
อ่า ไม่ทำอะไรเลย
อ้าวแล้วไม่ตายตายได้ไงอ่ะ
ก็มีคนฆ่ากันตายสามคนไม่รู้นี่ก็ไปเลยฆ่าตานัทจบเลย
อือหือ โอ้ย
สวัสดีน้องมันมีอากลอย่างนั้นนะ
หวัดดี หวัดดี มุ่งหน้าทำ quest อึ๊บ
เอาอีกแล้ว
มุ่งหน้าทำ quest อยู่ข้างบน
ทำอะไรเราอ่ะ
ทำ quest ไงเราวัยรุ่นอย่ามาใกล้ฉัน
เอ้ quest ของคนนั้นเราอ่ะ
อย่ามาใกล้ฉัน อย่ามาใกล้ฉัน ไปละ ไปหนึ่งอยู่ตรงไหนต่อวะ
แหม
ขวาโอเคไปละ
ยิงได้ไหม
เอาอีกแล้วเหรอ
เอาแยะ
มีปืนอีกแล้วเนี่ย
อย่าเอาปืนไว้ใกล้เด็กพวกนี้เนี่ย
พี่จีนหายไปไหนอะ
ไปงี้ ไปเป็นกลุ่มดีกว่านะ งั้นฆาตกร
อ้าว
อ้าวหวัดดีน้อง
เอ้า
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าวศพ
ไอ้สี
อ้าว
อ้าว
เหลืองสีเหลือง
ยังไง
อ้าวยัง
สี
สี
ไงเนี่ย
เหลืองเมื่อกี้เห็นสีเหลืองแวบๆใช่
เหลืองเหรอ
เรา
พูดว่า
เรารักสันโดษ
ถ้าพูดว่าเป็นสาร
ไม่เมื่อกี้อยู่กับตานกหวีดแล้วเพื่อนก็หายไป
จะเชื่อ
ใช่ไหม
ไม่เจอใครเลยนะ
ใช่
ถ้าพูดว่าสารเตี้ยจะเชื่อไหมว่ากดคิวมารัวๆเลยอ่ะ
เมื่
ยังไงเนี่ยเราไม่รู้เหตุการณ์เลยเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ตอนซ่อมไฟใช่ไหมล่ะ
อกี้ตอน
กำลังอ้อมไปซ่อม
ผมจะมาซ่อม
มันมีคนวิ่งสวน
ไฟ
ไฟเนี่ย
มาก็เลยกด ฆ่ารัวๆเลย
อ๋อ
สารเตี้ยงั้น
ตอน
สารเตี้ยยิงอันนี้เหรอยิงปื้มเหรอ
ก็เป็นน่าจะเป็นไป
ยิงปื้มตาย
แล้วแล้วตอนนั้นอ่ะ
ได้น้องน่าจะสารเตี้ย
ตอนนั้นอ่ะ
ไม่รู้แต่นะอันนี้ไม่รู้
ไม่รู้
เอ่อ
ผมไม่ได้
พี่เจหรือเปล่า
ตอน มาซ่อมไฟจู่ๆสีม่วงหาย
อืมเสียงมันหายแล้วก็หายไปเลยอ่ะ
สีม่วงถามว่าเราฆ่า
เออเปล่า เออเปล่าเออ
เราเป็นสารเตี้ยไง
เห็นศพสีม่วงอ่ะ ตอนผมมาซ่อม
อืม
ใช่เราเป็นสารเตี้ย
ไฟเห็นศพสีม่วงแล้วก็เห็น
ตอนแรกจะ
แล้วก็เห็นสีเหลืองแวบ
อืมเหรอ
ส่วนฉันนี่หายทั้งเกมเลยจะไม่รู้เรื่องเลย
สีฟ้าวิ่งผ่านมาจากข้างล่างใช่ไหม
ฉันเนี่ยสีขาว
ยังไงอ่ะ
ๆผมมาจากข้างบน
อ๋อ
ถ้าเกิดบวผิดนี่คือแพ้เลยนะ
ผมมาจากข้างบน
แต่เห็นน้องมันขึ้นข้างบนลงมาไม่น่าใช่
ใครวิ่งสวนเราจากข้างล่างอ่ะ JunnerJen
เราอยู่ข้างนอกรอบนอกมาเราไม่ได้สวนทางนั้น
น้องข้ามไปก่อนนะถ้าเกิดเราบวผิดนี่คือเป็นเรื่องเลยนะ
อืม
เออหรือว่าฆาตกรปลอมสี
แพ้เลยนะ อืม
ปอนเป็นสีอะไรฮะไง
ฆาตกร
ยังไม่เจอใครเลยเด้อ
อืมนั่นสิ
เพราะว่า ฆาตกรมันปลอมสีได้
น้องมาจากพี่เจเหมือนกัน แต่ว่าตาน้องมีอยู่กับเราใช่ไหม แล้วก็มีตาเพิ่มหาย
เออ
พี่ให้อะไรไม่ได้
แต่ปื้มเป็นคนดี
เออ
เออ
ผม ผม
เอ้าเสียงหยุดไปแล้ว เอ้ย โอ้ย quest รีบทำ quest แล้ว รีบทำ quest แล้ว รีบทำ quest แล้ว เอา ช่วยด้วย ช่วย
งั้นตาเจนั่นแหละ
เนี่ย
ด้วยเอาเจอแล้ว
เออ ใคร
ช่วย
คุณเจน
อืม
ด้วย
หรือคุณนนท์
ยังไงเนี่ยเดี๋ยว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 แปลกๆแล้ว
ช่วยด้วย อยู่ห่างๆไว้อยู่ห่างๆไว้อยู่ห่างๆไว้อยู่ห่างไว้อยู่ห่างๆไว้
อยู่ใกล้
โอ้ย พิล่าไปกิน
ลืมเหรอว่าน้องมีนกพิราบ
ไม่รู้เป็นตัวไหนแก
ๆอ๋อมีนกพิราบนี่หว่า
ไม่ก็คือแบบอยู่ๆพี่เจก็มาอยู่ๆก็มาเสิร์ฟเลยอ่ะคือแบบตอนแรกจะหาพี่เจไม่เจอเว้ย
พี่นนท์ ทำไมอ่ะทำไมพี่นนท์
คือน้องหาพี่เจนั่งเกมไม่เจอ
พอน้องทำความดีน้องซ่อมไฟพี่นนท์ยิงน้อง
โอ้ ย เอาจริงเดาไม่ถูกว่าพิราบเป็นตัวไหนเว้ย
จริงเหรออ๋อ
น้องอุตส่าห์มีมายากล
อ๋อ
ฝึกลูกโม่
ไม่ตอนแรก คือตามไฟดับใช่ไหมตาละวีกับน้องกับปื้มมาคืออยากจะอยู่ด้วยกันแล้วอยู่คือตาปื้มไม่หายไปเลยอ่ะแล้วคือหายไปส่งเลยอ่ะ
พี่โดนพี่โดนตัวเองฆ่าน้อง
เออ เออผม เออ ผมเดินตามคุณปื้มมาไงแล้วจู่ๆก็เห็นคุณปื้มเป็นศพทันทีเลยต่อหน้าเลย
ไปดึกแล้วนะฮะแยกย้าย
เพราะว่าไฟดับอยู่
ในอำเภอ
กัน
นะก็เลยกดฆ่ารัว
รับต่อรอง อืม
ขอบคุณตานกหวีดนะครับสนุก
ๆไป
วันนี้คือแบบหัวเราะกันเกือบทุกตาคือแบบปั่นกันเกือบทุกตาจริง
มากขอบคุณตานัทนะ นะ ขอบคุณน้องเทพน้ำดีนะฮะขอบคุณน้องเทพนะขอบคุณตาปื้มนะขอบคุณตานนท์นะขอบคุณนะแล้วขอบคุณที่
เหนื่อย
ตาปื้มไปแล้วใช่ไหมใช่ไหม
ๆเออปื้มไปแล้ว
ขอบคุณตัวฉันเองนะขอบคุณตัวฉันเอง
ครับ
ยัง
นะครับนะฮะ
ก็ยังอยู่
ยังยัง
พาคนตัวเองด้วย